เหมือนว่า TikTok กำลังจะดัน TikTok Subscription นะครับ หรือสมัครเป็นผู้ติดตามนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเข้ามา ก่อนที่เราจะโพสต์นะครับ ตอนเราเพิ่มลิงก์เนี่ย ปกติจะสามารถเพิ่มได้แค่ TikTok Series กับสินค้าเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามีการสมัครและติดตามนะครับ เพิ่มเข้ามา เวลาเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นลิงก์ขึ้นแบบนี้เลย แต่ว่านะครับผมได้ทดลองทำละโพสต์ไป สองสาม โพสต์แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีลิงก์ขึ้นที่หน้าวิดีโอนะ เดี๋ยวอาจจะต้องรออัปเดตจากทาง TikTok นะครับว่าเป็นยังไง ถ้าฟังก์ชันนี้สามารถติดลิงก์ได้นะครับ ผมว่าโคตรดีเลยนะ ปกติเราจะสมัครเป็นผู้ติดตามได้ต้องสมัครผ่านไลฟ์ แต่ถ้าสมัครผ่านวิดีโอได้ด้วยเนี่ยแบบโอ้ยมันจะเพิ่มแบบช่องทางการทำรายได้ให้กับครีเอเตอร์ได้โคตรเยอะเลยนะครับ ใครที่มีผู้สมัครติดตามในช่องเยอะเนี่ยเหมือนมี passive income เลยนะ เพราะคนที่สมัครติดตามเราเขาจะชำระค่าสมาชิกทุกๆเดือนครีเอเตอร์ก็จะได้รับเงินทุกๆเดือนไปเลย เดี๋ยวต้องลองมาดันฟังก์ชันนี้กันบ้างแล้วนะครับ โคตรดี